ดูดูรวมๆแล้วรถค่อนข้างสวยมีปริมาณเยอะด้วยครับ แล้วก็ดูเก็บรายละเอียดทำความสะอาดรถอะไรได้ดีมากครับ
ไม่ว่าค่างวดจะเท่าไหร่ ผมให้คุณส่ง หกพัน อี พี ที่เก้าแล้วครับผม
ว้าว
สวัสดีครับผู้จัดการนะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมเฮียไมค์ครับ
ครับเฮียไม้ มาเจอกันอีกแล้วเนาะ แดดร้อนนิดนึงเนาะ สำหรับวันนี้เฮีย น้องสวยๆคันนี้น้องมากับโปรอะไรครับเฮีย
คุณผู้ชมฮะน้องมากับโปรไม่ว่าคุณผู้ชมรับชมอยู่ค่างวดรถเท่าไหร่ผมให้คุณผ่อนแค่ หกพัน บาท
ครับผม หกพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่วันนี้เราอยู่ในช่วงรายการอะไรครับเฮีย
รายการโปรดครับคุณผู้ชม อี พี เก้า ปล่อยรถสวยๆรายการจะเอา
ไหมล่ะ อืมจะเอาไหมล่ะกับรถสวยๆของไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้าครับผม ก่อนจะไปชบไปชบไปพบกับผู้โชคดีเจ้าของรถคันนี้ เรามีมาตรฐาน สี่ พี คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคยครับผม พี หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ พี ที่สอง Premium Service เรามีบริการหลังการขาย หกเดือนหรือหมื่นกิโลบริการอะไรมีบ้างเนาะเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ครับเฮีย
ครับผม
ส่วนที่สาม Premium Finance ครับผมที่ขาดไม่ได้เลยเนาะคือหัวหัวใจหลักของเราคือ Premium Finance มีเจ้าหน้าที่ อ่าเขาเรียกว่ามือหนึ่งหนึ่งคอยบริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็พรีเมียมสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้นะครับ ทุกคนทุกเคสต้องได้จากไมค์กู๊ดคาร์คือ Premium Heart ครับผมบริการจากหัวใจของไมค์กู๊ดคาร์ครับผม
อ่าสำหรับโปรพิเศษที่ลูกค้าได้ใน อี พี ที่เก้านะครับมีดังนี้นะครับหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสองฟรีนะครับภาษีพรบเป็นปีหกห้าเรียบร้อยนะครับสามฟรีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ หนึ่งหมื่น โลนะครับ สี่ฟรีส่วนลดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยโปรน้องมากับคำว่าใช่แหม
โอ้ <laughs> น้องมาคำว่าใช่จริงๆ
ใครยังไม่เคยฟังเพลงนี้นะ ลองไปฟังดูนะครับกี่วิวนะนะยอดวิว
<laughs> น่าจะหลายสิบล้านแล้วครับ
สามสิบกว่าล้านวิวคุณผู้ชมเมื่อวานผมฟังอยู่ไป อ่า สวัสดีฮะคุณผู้ชมมาอยู่กับผมในช่วงที่สองนะครับจะเอาไหมล่ะ อี พี ที่เก้ากับ ค่างวด หกพัน นะคุณผู้ชมขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆที่ตาม ตามติดเอ้าติดตามรับชมนะครับมาเก้า อี พี แล้วแปด อี พี แล้วกับรถสวยๆคันนี้ ฝากคุณผู้ชม รับชมเผื่อใครยังกำลังตามหามือสองสักคันหนึ่งเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณพ่อไม่ทราบว่าคุณพ่อชื่ออะไรประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ่าวิทย์ครับอ่าข้าราชการบำนาญกลาโหมครับ
โอเคครับคุณพ่อถามแบบคำถามที่เพื่อนๆทุกคนนะถามมาเยอะมากคือ ก่อนที่จะมาดูทุกคนน่ะเราก็ดูทั้งอินเทอร์เน็ตมาทั้งไป walk in showroom ต่างๆมาแต่ทำไมมาเลือกใช้บริการที่ไมค์กู๊ดคาร์ครับ
อ๋อเพราะว่ารถดูดูรวมๆแล้วรถค่อนข้างสวยมีปริมาณเยอะด้วยครับ แล้วก็เอ่อดูเก็บรายละเอียดทำความสะอาดรถอะไรได้ดีมากครับ
ครับ แตกต่างจากโชว์รูมอื่นๆยังไงถึงทำให้เลือกตัดสินใจมาครั้งแรกแล้วซื้อเลย
เอ่อก็ คงคงเป็นอย่างที่บอกครับเรื่องความสะอาดเรื่องเก็บรายละเอียดรถเรื่องดูรถมีคุณภาพครับ
ขอบคุณครับก็ท้ายนี้ฝากเพื่อนๆเนาะใครกำลังติดตามตามหามือสองใช้งานสักคันนะเฮียมีโปรดีๆโปรเด็ดๆให้อยู่บนโพสต์ปักหมุดนะครับเป็นโปรอั่งเปานะครับ จองเท่าไหร่รับเท่านั้นนะครับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปฝากคุณพ่อรีวิวสำหรับเพื่อนๆที่จะนึกถึงไมค์กู๊ดคาร์สามคำสั้นๆจะให้นิยามคำว่าอะไรกับไมค์ครับ
อืม เอ่อรถคุณภาพต้องมาที่นี่ครับ
ขอบพระคุณครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชอบ คลิปนี้นะครับวิดีโอนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามช่องทาง Facebook นะครับ เต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้าเก้านะครับ ไลน์ แอดนะครับ แอดไมค์ จี ซี เก้าเก้าเก้านะครับหรือหมายเลขติดต่อของผมนะครับ ทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี หน้า อี พี ที่สิบจะเป็นรถสวยๆคันไหนนะคุณผู้ชม อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ